ความหมายของไพ่ The Fool หมายเลขศูนย์นะคะ เป็นตัวแทนของดาวยูเรนัสนะคะ คีย์หลักๆของเขาก็คืออิสระเป็นนักเดินทาง เป็นคนกล้าเสี่ยงหรือว่า take risk นะคะ เป็นคนเริ่มต้นที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรค่ะ หรือว่าความหมายนะคะ แปลว่ากำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆของชีวิต โดยที่ไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรเลย ได้ไปทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย เป็นการผจญภัยสิ่งใหม่ๆ เดินทางไปที่ใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นนิสัยของไพ่ใบนี้ เขาจะเป็นคนที่มีจิตวิญญาณอิสระนะคะ แล้วก็ไม่ชอบอยู่ในการควบคุมของใครค่ะ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะคะ กล้าจับโอกาสค่ะ อาชีพการงานนะคะ เป็นงานที่ไม่อยู่ใน comfort zone นะคะ เป็นเจ้านายตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำนะคะ จะเป็นงานที่ไม่ต้องตอกบัตรค่ะ สามารถบริหารจัดการงานได้โดยไม่จำเป็นจะต้องมีคนสั่งนะคะ เน้นที่ความสำเร็จของงานค่ะ ถ้าอาชีพนะคะ อย่างเช่น อยู่ในสถานบันเทิงนะคะ หรือว่าเป็นนักแสดงอาชีพนักแสดงอิสระนักร้องฟรีแลนซ์นะคะ หรือทำบริษัททัวร์ท่องเที่ยว เป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ หรือทำธุรกิจเกสต์เฮาส์ห้องพักให้เช่านะคะ ผับบาร์คาราโอเกะนะคะ ที่แบบว่าคนเข้ามาใช้บริการแล้วก็ออกไปไม่ได้อยู่ถาวรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นงานที่ไม่ต้องตอกบัตรเนาะ ใช้แบบเน้นที่ผลงานของการทำค่ะ แต่ถ้าถามเรื่องความรักนะคะ ถ้าเปิดไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ย แสดงว่าคนนี้เนี่ย ถ้าไม่มีคู่ก็เป็นคนโสดค่ะ หรือเป็นคนที่ยังไม่พร้อมจะผูกมัด ไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ แต่ถ้าคนที่มีคู่แล้วจับได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ แสดงว่าความรักช่วงนี้เนี่ยจะไม่มั่นคงไม่แน่นอน หรืออาจจะไม่จริงจังนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคนไหนที่เป็นคู่กันอยู่นะคะ ควรจะปล่อยให้อีกฝ่ายได้มีสเปซเป็นของเขานะคะ อย่าพยายามไปตามติดจู้จี้นะคะ เพราะว่าเขาอยากอิสระในช่วงนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นไพ่ตำแหน่งปัจจุบันนะคะ อาจจะแปลความหมายได้ว่าคุณกำลังตกงานอยู่ค่ะ ว่างงานหรือว่าดวงช่วงนี้นิ่งๆค่ะ เป็นช่วงรอจังหวะนะคะ หรือถ้ากำลังมีเคราะห์ร้ายอยู่นะคะ จะพ้นเคราะห์แล้วก็ได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงนะคะ บันเทิงนะคะ หรือได้เดินทางท่องเที่ยวสนุกสนาน อารมณ์คล้ายๆ แบกเป้เที่ยวนะคะ แบบไม่วางแผนอะไรค่ะ